ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ครับมาเฮาครับมาตำบักหุ่งกินกันครับพี่น้อง นี่แล้วเลยเฮาก็เอาบักหุ่งมาครับกินบ่หลายครับกินผู้เดียวมื้อนี้ก็เอาแค่ส่วนหัวของหน่วยบักหุ่งเนาะแต่ว่าผมนี่เป็นคนที่ยำบักหุ่งบ่เป็นครับพี่น้องครับก็เลยเฮ็ดแบบฝานๆเอาเนาะ เขาก็บอกว่าเป็น ตำหลวงพระบางเนาะนี่ผมก็หั่นเครื่องมาแล้วก็นี่ครับเอามีดสองคมมาฝาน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 แนวนี้เลยครับนี่มันจะเป็นแผ่นๆแนวนี้นะครับพี่น้องอู้แบบแซ่บแฮงครับนี่ครับอันดับแรกเราก็ใส่บักพริกสดลงไปใส่กระเทียมแล้วก็พริกแห้งลงไปครับ แล้วก็ ใส่ผงนัวลงไปจักเล็กน้อยนะครับจัก2ช้อนเนาะลงไปแล้วก็ตำเลยครับใส่น้อยแซ่บหลายใส่หลายแซ่บหลายครับตำลงไปครับพอมันแหลกได้ที่เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับเราก็สิใส่กะปิลงไปนะครับนี่แล้วก็ตำโคเล่ๆให้กะปิมันละลายมาจักหน่อยหนึ่งนะครับนี่พอละลายแล้วปึ๊บเราก็นี่ครับดำเนินการนะครับใส่เส้นบักหุ่งที่เราฝานไว้แล้วเรียบร้อยครับลงไปแล้วก็ ต่อเนื่องไปคือบักเขือเทศนะครับเนาะ ไปปึ๊บอะแล้วก็ นี่ครับปาดแล้วก็บีบน้ำมันลงนะครับเพื่อให้มันกระจายไปในทั่วกับโคกเราครับแล้วก็นี่ครับเพิ่มความส้มนะครับด้วยบักนาวนะครับนี่เรา แล้วก็บีบแหน่จักหน่อยครับแล้วก็ฝานลงไปแหน่บ่ต้องบีบแหน่จักหน่อยครับเพื่อที่ให้มันไปกระจายความนัวความส้มอยู่ใน ครกตำบักหุ่งเราครับหลังจากนั้นเราก็นี่ครับสิ่งที่ขาดบ่ได้การตำบักหุ่งครับนี่ครับน้ำปลาร้าสุกนะครับนี่เขาก็ใส่ไปจัก4ช้อนก่อนนะครับอันดับแรกเนาะ หลังจากนั้นก็ใส่ น้ำตาลลงไปจักเล็กน้อยนะครับไม่ต้องใส่หลายเนาะเพราะบ่มักหวานเนาะนะครับหลังจากนั้นก็ใส่น้ำปลาลงไปเพื่อเพิ่มกลิ่นครับอย่าใส่หลายนะครับเพราะเราใส่ปลาแดกปลาร้าลงไปหลายแล้วครับนี่แล้วก็โคเลโคเลครับตำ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 ไปเลยครับนี่นะบีบีบีบักนาวแหน่จักหน่อยครับนี่แล้วก็ เรียบร้อยครับพี่น้องครับเสร็จแล้วครับตำหลวงพระบาง by เชฟตั้มเนาะเฮ้ยบ่มีใครบอกว่าเป็นเชฟหรอกตั้งขึ้นเองเลยครับว่าเป็นเชฟตั้มเนาะ หลังจากนั้นก็นี่ครับ เอาไปกินกับแกล้มคือทอดกระดูกหมูมื้อนี้ครับไปครับพี่น้องครับไปกินกันครับ
มาครับพี่น้องฮอดเวลากินแล้วมากินนำกันครับนี่ครับ ทอดกระดูกหมู กระดูกหมูทอดกระเทียมเนาะนี่ ตำหลวงพระบางนะครับฟักบักหุ่งบ่เป็นกันจังซี่ล่ะครับพี่น้อง อันดับแรกเรามากิน สุดตำบักหุ่งก่อนครับ มื้อนี้บ่มีข้าวเหนียวเนาะก็ใส่กับข้าวสวยนี่แหละครับพี่น้อง หอมกะปิแห้งครับหอมปลาแดกปลาร้าแล้วก็กะปิครับพี่น้อง รสเด็ดบอกเลยว่ารสเด็ด กระดูกหมูครับ หอมกระเทียม มาครับพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันครับมาครับมา